วันนี้ครับผมลองสั่งของจาก Temu ครั้งแรกฮะ เว็บไซต์แพลตฟอร์มที่เป็นประเด็นชื่อดังที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกสนใจและบางคนก็รู้สึกหวั่นใจวันนี้เดี๋ยวผมมาแกะกล่องให้ดูครับว่าของที่ผมได้จาก Temu มานั้นใช้งานเป็นยังไงบ้างแพ็กเกจสั่งมาตรงปกหรือเปล่าอย่างที่หลายๆคนสงสัยหรือเปล่าไปดูกันฮะ สำหรับใครที่ไม่มีอะไรติดค้างกับเว็บไซต์ Temu นะครับผมแล้วก็อยากจะสั่งของโดยได้ส่วนลดพิเศษสามารถที่จะใช้โค้ดส่วนลดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม dsz สองแปดเจ็ดแปด ฮะพิมพ์ไปได้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องของที่ผมสั่งมาจาก Temu ดีกว่าครับแพคเกจจิ้ง คือผมเจอมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็คือว่ามันตั้งอยู่ข้างใต้คอนโดผมอะตรงล็อบบี้อะก็คือเป็น ถุงแบบนี้เลยอะจริงๆอันนี้คือสิ่งที่หวั่นใจกันว่าจะเจอจากเว็บไซต์ Temu แล้วก็เจอจริงๆนะครับผมก็รู้สึกว่าอยากให้ทาง Temu เนี่ยปรับปรุงเรื่องของแพคเกจจิ้งการส่งสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางอย่างเราสั่งมาแล้วก็กลัวว่ามันจะเสียหายเนาะอันนี้ส่วนตัวทั้งผมและผู้ใช้งานชาวไทยน่าจะประทับใจกันมากกว่านะครับลองมาดูกันดีกว่าว่าของสภาพข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ อย่างแรกที่เราจะได้เจอ ก็คือชุดไฟก็มาเป็นกล่องแบบนี้ชุดไฟนะฮะผมแต่ว่าหน้ากล่องเนี่ย เป็นวงกลม แต่ผมสั่งเป็นแบบสี่เหลี่ยมมา อ่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม นี่ข้างในกล่องจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับอันเนี้ยก็เหมือนกันนะครับขอตินิดนึงก็คือว่าน่าจะมีโฟมมีอะไรดันเข้ามาสักหน่อยเพราะว่าของพวกเนี้ยมันเสียหายได้นะครับ อ่าไฟก็ประมาณนี้นะครับคุณภาพก็ตามราคาครับอันนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยบาทมีบันดอเอาไว้ปรับทิศทางไฟได้นะฮะอันนี้แหละที่อยากได้ตัวนี้แหละถือว่าตามราคาครับไม่ได้แย่แต่ว่าแต่ว่าเจอแล้วฉันเจอแล้วนี่แหละครับทาง Temu ช่วยปรับปรุงเรื่องของคุณภาพการส่งนิดนึงนะครับพลาสติกแอบมีแตกนะฮะ ตามราคามีขาไฟให้ด้วยแพมเหลืองท้วน ผสม ขาวกับราคาหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทผ่านขาตั้งไม้นะครับแบบหนีบโต๊ะปกติผมจะใช้แบบนี้แบบเนี้ยหลายๆคนมีกันมันแบบมันเกะกะนึกออกไหมข้างในมีบุโฟม ซับอย่างดีฮะ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงขึ้นมาหน่อยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทมีคู่มือมาให้อันนี้งานแน่นหนาดีเลยตัวจับอันใหญ่มาก หนักนะเนี่ย ตัวหลักก็คือตัวขา เฮ้ยน่ารักไม่เกะกะกล้องไม่เกะกะเฟรมอีกแล้วนะครับผมอ่าจำชื่อยี่ห้อแล้วไป search อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับ dsz สองแปดเจ็ดแปด นะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในของไร้สาระครับ รู้สึกว่าผมโดนแฟนบ่นบ่อย ผมก็เลยคิดว่ามันต้องมี ปึ๊บ แล้วก็ไปติดกับกระจกห้องน้ำ แล้วพอเวลาเรา ไถปัตเตอร์เลียนที่หนวด มันก็จะหล่นอยู่ในนี้ อ่า ไม่ลงไปในอ่าง ไม่เลอะขอบอ่าง ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนเจอ เป็น softbox รังผึ้งนะฮะ เป็นที่สิ่งที่อยากได้มานาน ซึ่งไม่รู้ว่า จะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับผม เฮ้ย ดูดี เห็นป่ะ มีเป็นกระเป๋ามาให้ ห้าร้อยยี่สิบหก บาท มันก็จะมาเป็นกล่องอย่างนี้ พาม ออกมาไม่แย่ นี่ เป็นอย่างนี้ ใช้คู่กับน้องไฟตัวเล็ก ไฟมันก็จะ direct หาเรามากขึ้น เหมือนมันถูก control นะครับ ถูกบีบ มันก็กระจายกระจายไปอะไรเงี้ย น้อยกว่านะฮะ ขาหนีบโต๊ะที่ผมตั้งใจจะเอามาเป็น ขาไฟ ผมให้ดูวัสดุก่อน ฟังเสียงนะ คุณภาพโอเคเลยครับ งานสีงานอะไรต่างๆ ดูโอเคดีเลยทีเดียว มีที่ป้องกันเกลียวมาให้ด้วยนะฮะ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากทำ live stream กับโต๊ะคอมนะครับ แล้วก็ไม่อยากที่จะตั้งขาตั้งไฟอะไรให้ยุ่งยาก ก็หนีบกับโต๊ะไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ เป็นฟิลเตอร์นะครับผม อันนี้ Night X นะฮะ เป็นเลนส์กรอง ซี พี แอล ของโทรศัพท์มือถือนะครับ กรอง ซี พี แอล หมายถึงว่าพื้นผิวน้ำหรือว่ากระจกแสงที่สะท้อนบนกระจกรถนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ตัวเลนส์ ซี พี แอล ตัวเนี้ยฟิลเตอร์ตัวเนี้ยจะช่วยได้นะครับ หรือเวลาเราหน้ามัน ผู้ชายจะหน้ามันง่ายนะฮะ ก็ใช้ ซี พี แอล ตัวนี้ในการช่วยได้นี่มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้โง่ๆเลย เอาไว้หนีบมือถือนะครับ หนีบออกมาแล้วเป็นไงผมหนีบให้ดูเลยดีกว่า นี่ อันเนี้ยคือแบบมืดเลย กรองแสงนะครับ Night X อันนี้ไป search ดูครับนะฮะ แล้วอย่าลืมใช้โค้ดด้วย dsz สองแปดเจ็ดแปด พิมพ์ครับ พิมพ์ไปเลย อันนี้ดูท่าจะดูดีนะฮะ ไว้ที่หลัง ตัวโจ๊กตัวที่สองนะครับผม มีแค่สองตัว ขวดแบ่งน้ำหอม เราดึงตัวหัวสเปรย์มันออกก่อนนะ แล้วเอาเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็กดจึ๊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 ดเพื่อเติมมันเข้าไปในขวด แล้วก็ใช้พกพาได้ คือกระเป๋า เป็นกระเป๋าสะพายข้าง นี่ อันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เท่านั้น ดูดี ดิสกดที่คีย์ครับ ดีกว่าที่คิดนะฮะ มีกระเป๋าน้อยมาให้ด้วย ถอดสายได้ด้วย ตรงนี้มีคลิป ถอดได้ ใส่ MacBook ได้ ใส่ MacBook Air ได้เลย เป็นซิปแบบกันน้ำนะครับ ซิปกันน้ำคืออะไร จะเห็นว่ามันจะมีตัวปิดอย่างนี้ ปั๊บ นี่ อ่า เป็นซิปกันน้ำนะฮะ แต่กันน้ำจริงหรือเปล่า ผมว่าก็ระดับหนึ่ง เอาไว้วิ่งหนีฝนได้ เออ เวลาฝนจะตกก็วิ่งหนีฝนนะครับผม อ่ะ มีช่องด้านหน้าเล็กๆ ใส่บัตร บี ที เอส นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยผมว่าได้อยู่ ไปสั่งตามกันได้ search เลยว่ากระเป๋าคาดอกผู้ชายนะครับ ลิงก์สินค้าทั้งหมดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับ กลัวว่าไปเดาเองแล้วมันจะผิดพลาดอะไรเงี้ย ไปตามกันได้นะฮะ สุดท้ายครับ อันนี้แพงสุด หนึ่งพั สามร้อยสี่สิบสาม บาท ขาตั้งกล้องใหม่ครับ ผมอ่านว่า True Photo แล้วกัน True Photo นี่ True Photo ครับ มีกระเป๋าให้นะจ๊ะ โอ้ ดูดีเลย โห ยังกับไปซื้อที่ร้านกล้อง ว้าว เบา เบา ว้าว หัวเป็นหัวบอลนะครับผม วัสดุพลาสติกเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ มีตัวล็อกเพจกล้องนะครับ ตัวนี้น้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับผม อันนี้ถือว่าดีเลย วัสดุแบบโอเคดีมากๆกับราคาแค่แบบพันกว่าบาท สูงสุดประมาณนี้ฮะ ยังไม่สุดหรอก สูงได้กว่านี้ ของประมาณ เก้า ชิ้นครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อดีกว่าครับ ก็แกะกล่องกันเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็สินค้าจาก Temu ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับการสั่งครั้งแรกของผมและการแกะกล่องนะฮะ คาดหวังไว้คล้ายๆกับผู้ชมหลายๆคนว่าแบบว่าของ Temu มันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้มีความคิดอะไรหลายๆแบบค่อนข้างที่จะกังวลกับแพลตฟอร์มนี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะฮะที่ต้องใช้เวลาในการปรับปรุงอะไรหลายๆอย่าง ก็แนะนำไปในคลิปแล้วนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการทำ packaging ในการขนส่งอะไรเงี้ย เราชาวไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะ sensitive กับเรื่องการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะฮะ เพราะว่าแบบว่ากว่าของจะมาก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับผม ถ้าของมีปัญหาอะไรเงี้ยทำเรื่องส่งคืนอะไรต่างๆมันก็จะเกิดความยุ่งยากเวลาในการใช้งานก็จะขยายไปอีกอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้ทาง Temu ช่วยปรับปรุงตรงนี้หน่อยนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพของผมมองว่าบางอย่างก็เกินราคา บางอย่างก็สมราคานะครับ อย่างเช่น พวกขากล้องกระเป๋าขาไมค์อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าเฮ้ยเกินราคา อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไฟก็ตามราคาผมว่าใช้งานได้นะฮะ สนใจจะเข้าไปซื้อของในแพลตฟอร์ม Temu นะครับ ก็ใช้โค้ดส่วนลดได้นะฮะ สามารถพิมพ์ไปได้เลยครับ dsz สองแปดเจ็ดแปด นะฮะ ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับผม ก็ลองไปตามกันได้ครับผม แนะนำเลยถ้าเกิดใครที่จะซื้อของจาก Temu แนะนำจากใจจริงนะครับผม ผมรักแฟนช่องทุกคนนะ ให้ดูของที่น่าจะเสียหายยาก แตกหักยากหน่อย ให้เลือกซื้อจากร้านที่มีติ๊กถูก หรือ verification ว่าเป็นร้าน Official ชัวร์กว่า อันนี้คือทางแพลตฟอร์มแนะนำผมมาเลยว่าแบบว่าให้ดูตามติ๊กถูกตรงนี้ได้ ถามว่าขนส่งล่าช้าไหม ไม่นะฮะ เป็นระยะเวลาปกติในการรอของส่งมาจากประเทศจีนอยู่แล้วนะครับผม เรื่องระยะเวลาการส่งของเนี่ยผมค่อนข้างไม่ติดเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่ผมรอนะครับ คือเขาเขาเคลมไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แต่ผมก็แบบเหมือนได้ได้ minimum วันที่เขากำหนดมาอะไรเงี้ย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับผม เงินอยู่ในกระเป๋าคุณแล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะครับ ผมเป็นเหมือนคนทดสอบ คนรีวิว ลองสั่งมาให้ดูว่าของเป็นยังไงนะฮะใช้งานได้จริงไหมอะไรต่างๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันได้นะครับผมทุกคนลองเอากลับไปพิจารณากันเองนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ